เฮ้ย เจ๋งว่ะสเปรย์โฟมสเปรย์โฟม สวัสดีเพื่อนๆนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาทำสเปรย์สำหรับเพื่อนๆนะผมที่มีกระป๋องสเปรย์ที่เราใช้งานหมดแล้วคือไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะบางคนก็ทิ้งบ้างอะไรบ้างนะผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะเอามันกลับมาใช้ใหม่ใช้แบบสารพัดประโยชน์เลยนะมันสามารถที่จะเอาไปทำอะไร แบบหลายๆอย่างได้นะผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องใช้ทำนะผม อันดับแรกเลยนะก็จะเป็น ยางใน ของมอไซค์นะผมที่เรา จะเอามาใช้นะก็จะมีตรงหัวจุกของมันนะครับผมนี่นะหัวจุกของมันนี่นะครับ อันนี้คือผม ปาดออกมาแล้วนะผมการเตรียมก็พอเราปาดออกมาลักษณะแบบนี้แล้วนะเพื่อนๆเราก็ใช้เลื่อยตัดเหล็กนะผมตัดตรงจุกตรงนี้ที่มันต่อกับยางในนะออกแล้วก็เจียตรงบริเวณที่มันเป็นเกลียวนะครับ ให้มันเกือบจะเรียบเลยนะเป็นเนื้อทองเหลืองออกมานะผมเพราะว่าเราจะต้อง นำไปบัดกรีให้มันติดกับตัวกระป๋องสเปรย์นะให้มันเชื่อมติดได้ง่ายนะผมโอเคอันนี้คือ ส่วนแรกที่เราต้องใช้นะผมส่วนที่2ก็จะเป็นอีพ็อกซี่เอาไว้ให้มันเชื่อมติดกับตัว กระป๋องสเปรย์ให้มันแน่นนะผมโอเคตัวที่3ก็จะเป็นหัวแร้งตะกั่วนะผมเอาไว้บัดกรี ไอตัวสอนนี้เข้ากับกระป๋องสเปรย์อันที่4ก็จะเป็นดอกสว่านนะผมดอกสว่านแนะนำให้ใช้เป็นดอกขนาด 7.5 ถึง 7.7 นะครับผมประมาณนี้ไม่เกิน8มิลนะผมเพราะว่าถ้า8มิลอ่ะเดี๋ยวมันจะโต กว่าสอน หัวจุกยางในเนาะเดี๋ยวมันจะหลวมนะครับผมมันจะไม่แน่นนะครับผมโอเคเท่านั้นก็จะเป็นสว่านนะครับผมแล้วก็หัวปัดเอาไว้เปิดผิว ตัวกระป๋องให้มันบัดกรี ติดได้ง่ายนะครับผมโอเคก็ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า โอเคก็เราต้องเจาะ ไอ้ตรง กระป๋องสเปรย์ก่อนนะครับผมโอเคก็ได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆรู้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอา ตัวสอนของยางในนะเข้าไปอย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็ นี่นะก็ไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะบัดกรีนะผมพอบัดกรีเสร็จแล้วเราก็จะใช้อีพ็อกซี่ปิดหน้ามันอีกครั้งนะผมโอเคเดี๋ยวเราเปิดหน้าตรงนี้เพื่อให้มันแบบ บัดกรีให้แบบได้ง่ายๆนะโอเค เราต้องใช้หัวปัดตรงนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมมา เดี๋ยวเรามาบัดกรีกันเราก็ต้อง เอาตะกั่วให้มันใส่ตรงนี้ก่อนนะ เพื่อ ให้มันเข้าติดง่ายนะเพื่อนๆอันนี้เราก็ บัดกรี สอน กับกระป๋องสเปรย์เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ให้ดูนะครับเราต้องบัดกรีมันติดอย่างนี้นะครับ นี่นะโอเคก็เดี๋ยวเรามาผสมอีพ็อกซี่นะครับผมแล้วก็ปิดข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง เพื่อกัน ไม่ให้มันซึมนะส่วนหนึ่งแล้วก็ให้มันติดแน่นนะครับผมแล้วก็ผสมอีพ็อกซี่กันนะครับแล้วเราก็ทาไปเลยนะเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องเน้นสวยงามอะไรมากนะเพื่อนๆเอาแบบให้มันอยู่นะ เอาให้มันติดทนนานนะครับ โอเค นี้มันก็ได้ ประมาณนี้นะครับผมนี่นะ เดี๋ยวเราก็รอให้ อีพ็อกซี่มันแข็งตัวมันแห้งนะครับผมเดี๋ยวเรา ก็จะไปลองใช้งานกันดูนะครับผมกับสเปรย์ที่ไม่มีวันหมดนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวรอ ให้อีพ็อกซี่มันแห้งก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูไป โอเคนะผมเพื่อนๆตอนนี้กระป๋องสเปรย์นะที่เรา จะเอามันมาทำสารพัดประโยชน์นะครับผม ไอตัวอีพ็อกซี่ตรงนี้นะครับ มันก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะแข็งแรงนะผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาลอง ทำสเปรย์ทำความสะอาดนะครับผมโอเคง่ายๆนะก็เดี๋ยวเรามาผสมส่วนผสมกันดีกว่านะผมก็ สำหรับสเปรย์กระป๋องนี้นะผมความจุมันจะอยู่ที่400 ซีซีนะครับผมนี่นะมันเขียนไว้ข้างกระปุกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ผสมน้ำกับผงซักฟอกนะครับผม ก็ขวดน้ำตัวนี้มัน350 ซีซีนะครับผมก็เดี๋ยวเราผสม ให้มันเต็มขวดนี้แล้วก็ เติมเข้าไป ในกระป๋องสเปรย์นะครับโอเคเดี๋ยวเราผสมก่อน ก็ใส่ผงซักฟอกเข้าไปนะครับผมจะเอาฟองมากฟองน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมก็จะใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปเติมน้ำก่อนเดี๋ยวผมไปเติมน้ำแป๊บนึง โอเคนะครับผมเพื่อนๆมันก็จะได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็จะต้องใช้ ตัวกระบอกตัวนี้นะครับผมสลิงตัวนี้นะดูดน้ำแล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับ ให้มันหมดเลย แวบ ก็นี่นะ การเติมก็เติมเข้าไป แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ โอเคเรียบร้อยนะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ ลูกศรมันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะ โอเคขันให้แน่น ก็เราก็จะอัดลมเข้าไปนะเพื่อนๆก็ถ้าใครมีแบบปั๊มลมก็ใช้ปั๊มลมนะมันจะง่ายนะผมแต่อันนี้คือ ผมไม่อยากใช้ปั๊มลมนะผมก็จะใช้ ไอตัว สูบลม จักรยานนะเพื่อนๆสูบเข้าไป แรงดันก็แล้วแต่กับคุณผู้ชมเลยนะครับจะเอา เยอะมากหรือน้อยยังไงก็แล้วแต่นะครับผมของผมก็ปั๊มจนแบบมันไม่ลงอย่างนี้นะโอเคมันก็ได้ประมาณนี้นะ โอเคแต่ลมมันก็ออกมานิดหน่อยอยู่นะ โอเคเดี๋ยวขอเช็ดมันออกก่อน เหมือนลมมันจะเข้าน้อยอยู่นะเพื่อนๆเมื่อกี้นะ ก็ไม่รู้ว่าลมมันจะดันเข้าไปได้เยอะเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยว ก็แนะนำแบบ ถ้าเพื่อนๆนะครับผมมีปั๊มลมก็ใช้ปั๊มลมนะครับผมเดี๋ยวผมขอเติมเข้าไปอีกนิดหน่อยมันเหมือนลมมันจะออกหมดนะเมื่อกี้นะ โอเคได้ละ เดี๋ยวเรามาลองดูกับ นายแบบของเรานี่สกปรกมากเลยนะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวลองดู เฮ้ยเพื่อนๆมันได้ว่ะเห็นไหมเนี่ยมันเป็นโฟมเลยนะเจ๋งอะดูดิ คือแบบถ้าตามซอกแล้วแบบ มันทำความสะอาดยากนะแล้วก็ใช้เนี่ย นี่นะมันก็กลายเป็นสเปรย์โฟมไปเลยนะเพื่อนๆดูนะ ดูดิ เจ๋งอะสุดยอดอะ เนี่ย ดูดิ เฮ้ยเจ๋งอะ นี่ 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 ยังไงอะ สุดยอดอะเพื่อนๆ ก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเอาไปลองทำดูนะ กับสเปรย์ที่ไม่มีวันหมดนะครับผมอันนี้เราก็มาลองใช้แบบ ทำให้มันเป็นกับสเปรย์ทำความสะอาดนะแบบง่ายๆนะครับผมโอเค ก็ยังไงคุณผู้ชมเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ถ้าชื่นชอบอย่างนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมขอไปล้าง ไอ้เจ้าตัวเก่งของผมก่อนนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย